ทบทวนอีก อ้าว ตอนนี้มาให้เล่นเกมอีกนิดนึง ดูก่อนค่ะ ดูก่อนนะ ยังไม่ต้องจดเลยลูก ไปทางก็ยังไม่ต้องจด เดี๋ยวคุณครูให้เวลาจด หนูสังเกตในหน้านี้ มีอะไรบ้าง มีตัวอะไรคะลูก กับตัว แล้วตัวนี้มี one two three อ้าว วันนี้มีน้อย6คำดูดีๆนะลูก ตัวแรกค่ะ Fish อยู่ใน A1 A1 ถ้าคุณครูถามว่า what is A1 หนูต้องตอบว่า fish understand yes ต่อไปค่ะ ต่อไป A2 เยี่ยมมาก A3 cat B1 bird B2 อ๋อ B3 cat โอเคจำได้ ให้เวลาจำให้เวลาดูห้ามจดค่ะ ห้ามจด เพราะว่าจดจะไม่สนุก อันนี้ให้ใช้สมองคิดแล้วก็จำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถาม what is A1 what is A2 A3 แต่ไม่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้พี่ตัดไปที่เด็กๆ ไม่ให้ดู ตอนนี้ให้ดู1นาทีก่อน แล้วถ้าทีมไหนตอบถูกต้องจะได้รับ หัวใจ สะสมหัวใจค่ะ พร้อมไหมเอ่ยลูก ถ้าพร้อมแล้วให้พี่ตัดไปเลยค่ะ ตัดไปที่เด็กๆนะ คุณครูถามว่า what is เตรียมรางวัลก่อน <laughs> What is A2 ค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ What is A2 Dog โอเค together ทั้งสองทีมค่ะ ต่อไป ถามต่อนะ What is A A3 ค่ะ Cat ทีม A ตอบไวฝ่าค่ะ อ้าว ใครทราบรีบตอบเลยค่ะ ถ้าทีมไหนเสียงออกมาก่อนคุณครูให้ทีมนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ What is B B1 ค่ะ Bird What is B? B2 ค่ะ Rabbit ค่ะส่งไปค่ะ What is B? B3 ค่ะ Hamster โอเค What is A? ยังไม่บอก A อะไร What is A? ยังไม่บอก A อะไร แหม วันนี้เจอวัยรุ่นใจร้อนวัยรุ่นใจร้อนซะด้วยให้ถามให้เสร็จก่อน What is A? A1 ค่ะ Fish together ต่อไป What is B? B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 2 ค่ะ Rabbit together หยองเขาเอามาหยิบให้เพื่อน ต่อไปค่ะ What is B? B B อะไรเอ่ยดีนะ ยังเห็นไหมวัยรุ่นอีกแล้ว What is B1 ค่ะ Bird together สองทีมเลย ส่งตัวแทนมาเอาคนเดียว ต่อไป What is A? A3 ค่ะ Cat cat ต่อไป ไม่ใช่ค่ะอันนี้ ต่อไปค่ะ อีกข้อเดียวนะ อีกข้อเดียวนะ ฟังให้ดี What is A? A A3 ค่ะ Cat ค่ะ Cat อ้าวเก็บมารวมกัน หัวแถวเก็บ เก็บรูปหัวใจมา เดี๋ยวมานับพร้อมกัน เก็บให้หมดเลย ให้หัวแถวเก็บ ใครมีอยู่ส่งมา อ้าวเราจะมานับพร้อมกัน อ้าวนับพร้อมกันนะเป็นภาษาอังกฤษเอานับสีอะไรก่อน สีเขียวก่อนนับพร้อมกัน one ได้ไปกี่ดวง7 ดวงแค่จะให้เพื่อนก่อน ต่อไปทีมสีน้ำเงินมั่ง blue เขาอีก one ได้ไปกี่ดวง9ดวงแค่จะแฮนให้ทีม B ก่อน เพราะฉะนั้นทีม A ได้7ดวง ทีม B ได้9ดวง ทีมไหนได้เป็น the winner ทีม B ได้เป็น the winner ค่ะ โอเค แต่ว่าทีม A วันนี้ก็เก่งนะ เก่งพอกันเลยมาดูที่สไลด์ต่อค่ะ เดี๋ยวเหลืออีกนิดนึง ยังไม่ต้องจดนะลูก ดูค่ะ Ask and answer ถามแล้วก็ตอบวันนี้มีให้ถามรูปประโยคใหม่ค่ะ ดูนะ ถามว่า what ฟังดีๆนะ ไม่ what can you see in this picture และอันนี้ what animal เอาว่าตามครูค่ะ what animal do you like What animals do you like? What animal do you like? สัตว์อะไรเอ่ยที่คุณชอบ เดี๋ยวเลือกมาหนึ่งอันอ้าวเวลาตอบ เดี๋ยว เวลาตอบ ถามอยู่ ถามอยู่ เห็นไหมลูก ถามอยู่ ถามอยู่ตอบ I เห็นไหมคะ ถามอยู่ตอบ I เห็นไหมคะ You like ตอบ I like แล้วก็ทำไมคะ เติมตรงสัตว์ เพราะสมมติเราชอบแมวเราก็ชอบแมวทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ เราก็บอกว่าเช่น สมมุติว่าชอบแมว สมมติในภาพนี้ชอบแมว ถ้าคุณถามหนูว่า What animal do you like หนูก็ตอบว่า I like cats. I like cats โอเค ตอนนี้ให้หนูนึกไว้ที่เรียนไปเมื่อกี้เนี่ย6คำเอา6คำนี้ก่อน เอา6คำที่เรียนวันนี้ก่อน ตอบคุณครูว่า I like อะไร โอเคไหมคะ ให้เวลา2 นาทีต้องพูดเป็นประโยคด้วยนะคะ ต้องพูดเป็นประโยค ต้องพูดเป็นประโยคด้วย I like dogs. I like cats. I like birds. I like rabbits. ชอบอะไรก็บอกแบบนั้นนะคะ พร้อมหรือยัง คุณครูขอตามเลขที่เดี๋ยวครูจะเรียก หมายเลขที่ไม่เคยเรียกเลย ลืมเรียกไปเลยก็คือหมายเลข Nine. โอเค What animal do you like? อ่ะถือลูก I like
Dog.
dogs. เอาใหม่ค่ะลูก I like dogs.
Dog. Dog.
หนูพูดทั้งประโยคเลย I like dogs.
I like dog.
โอเค I like dogs ต่อไปค่ะ อ้าวเอาไปตามคิวก็แล้วกันตรงนี้อ่ะ What animal do you like? ตอบเองเลยส่งไมค์ให้เพื่อน
I like cat.
I like cat ต่อไปค่ะ
I like fish.
I like fish ต่อไปค่ะลูก
I like cat.
I like
Cat.
cats
I like dogs.
I like dogs.
I like dog.
I like dogs.
I like dog.
อะไรคะลูก
I like dog.
I like dogs.
I like hamster.
โอเค
I like cat.
อะไรคะ Cats.
I like dog.
I like dogs.
I like dog. I like cat.
Again please.
I like cat.
I like cats.
<laughs> I like dog.
I like dogs.
I like rabbit.
I like rabbits. โอเคอ่ะโทษนะลูกค่ะ วันวันวันมันดูทางนี้ดูทางนี้ ตอบได้หรือยัง ตอบได้แล้วอ้าวตอนนี้คุณครูถามว่า ถ้าใครชอบ สมมติว่าใครชอบ rabbit Who ครูถามก่อน Who like rabbit? Who likes rabbit? ใครชอบ rabbit ใครใช้ rabbit มาตรงนี้ ไปทางด้วยนะ วันนี้ไม่ต้องจดอะไรลูก rabbit rabbit Who like dogs? Dog อ้าว dog มาตรงนี้ เข้าเป็นแถวไว้ dog ยืนเป็นแถว ยืนเป็นแถวเรียงหนึ่ง หนูเลื่อนไปเทลูกหรือเลื่อนไปอ้าว dog ไหน dog dog อ้าวผู้ชายแถวหญิงแถวหนึ่ง dog หันหน้าไปหาพี่ หันหน้าไปหาพี่ อันนี้ rabbit อันนี้ dog dog อยู่ด้วยกันลูก dog อยู่ด้วยกัน Dog เยอะเลย เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวอ้าว
เกด
อังเจนชอบอะไรลูก
Dog.
Dog อังเจนก็เข้าไปเลย หรือชอบอะไร
Bird.
Bird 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 ใครชอบ bird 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 มีคนเดียว อันนี้ชอบอะไรลูก Rabbit rabbit
เมื่อกี้เรากะว่า
Fish หนูชอบอะไร Cat อ้าว cat อ้าว cat แถวนี้ โอ้แสดงว่าอ้าวแล้วหนูชอบอะไรลูก แฮมสเตอร์อ้าวนู่นน่ะ เอามาคู่กัน แสดงว่าดูสิไหน dog ดูแล้วในห้องนี้ชอบอะไรกันคะ dog เอานับจำนวนก่อน one two
3, 4,
five six
6, 7, 8,
nine 10 11 12 13 14 15 16 ชอบ dog กี่คน16 คนอ้าว อันนี้ชอบอะไรลูก rabbit rabbit มี one two rabbit กี่คน2 คน อันนี้ชอบอะไรลูก
Bird.
Bird bird มีกี่คน1 คน hamster one two 2 คนอ้าวและ cat one two
3, 4, 5,
10แสดงว่าชอบแค่กี่คน10 คนโอ้ยวันนี้มีชอบ bird 1 คนปลายทางไม่รู้จะชอบอะไรกันบ้างตอนนี้ถ้าคุณครูถามว่าถามทีมนี้ What animal do you like ทั้งทีมนี้ต้องตอบว่าอะไร I like dogs ถ้าชี้ทีมนี้ I like rabbit ถ้าชี้คนนี้ I like bird ถ้าชี้คนนี้ hamster ถ้าชี้กลุ่มนี้ อ้าวเอาละ
คุณเบลครับหมายคนเลย
ไม่เป็นไร หนูชอบอะไร dog dog แถวนี้ไปต่อหลัง cat cat ไปแถวนู้น หนูชอบอะไร dog dog แถวนี้ อ้าว นั่งลงตอนนี้นั่งลง อ้าว ถอยมาอีกถอยมาอีกถอยมาอีกเป็นทาง เป็นทาง เอาละถ้าคุณครูบอกว่า dog กลุ่ม dog ยืนขึ้นแล้วพูดเลย I like dogs โอเค Are you ready? โอ้โหหนักแน่นเลย dog cat Dog ไวเลยค่ะ Rabbit Rabbit Bird Bird ยืนเลยลูก I like birds อ๋อเยี่ยมมาก Hamster โอเคเอาล่ะตอนนี้ เอาอะไรดี เอาอะไรดี ดูดีๆนะ แข่งกันตอนนี้แข่งกัน แข่งกันส่งเสียงทำเสียง ท่านครูบอกว่า dog ก็ต้องทำเสียง dog ทีม dog ก็ทำเสียง dog ทีม bird ทีม bird ทำเสียงไง นี่ต้องหาเสียงตัวเองให้ได้ จะเสียงยังไงก็ปรึกษากัน ปรึกษากัน Are you ready? ฟังเสียง cat โอ้ย สงสัย cat จะหิว cat อ่ะ dog โอ้ stop dog ดุจังเลย <laughs> สงสัยจะกิน cat ไปแล้วอ่ะต่อไป rabbit Rabbit เอาเสียงอะไรดี อ่ะจุ ให้เขาคิดเอง เอ้า bird Bird จิ๊บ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  hamster ฮะ จิ๊ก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 เอา rabbit ฮะ จิ๊กจิ๊กจิ๊กเหมือนกัน โอเค เอาละ อ่ะ stand up ยืนขึ้น อันนี้เอาใหม่ ถ้าบอกว่า ฟังนะ ฟังนะ ถ้าบอกว่า dog ให้กระโดด กระโดดหนึ่งที ถ้าบอกว่า cat ฟังนะ dog กระโดดหนึ่งที cat กระโดด ทุกคนต้องทำหมดนะ ถ้า dog กระโดดหนึ่งที cat กระโดดสองที เอาแค่นั้นก่อน เอาแค่กระ dog ก่อน อ้าว dog ทำหมดทุกคนเลย dog cat dog cat อ๋อ อันนี้เอาอันนี้มั่ง rabbit เมื่อกี้สัญญากันไว้แล้วว่าจะต้องทำไมคะ กระโดดท่า rabbit กระโดดเป็นไหม ทำแบบเนี้ยอ้าวนั่งลงก่อน กระโดดหนึ่งกระโดดสองครั้งพอนะ พร้อมกัน เอากระโดดท่า rabbit นะ one two three ไหนท่า rabbit กระโดดไงล่ะ ไหนอยากกระโดดกระโดดอ่ะกระโดดมา ให้ทุกคนกระโดดเลย แล้วออกเสียงด้วย rabbit rabbit อ้าว stop หยุด stand up please นั่งบนเก้าอี้อ้าวนั่งที่โต๊ะกลับเข้าที่ได้ วันนี้ยังไม่มีจดอะไรเลยนะ วันนี้เราเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย Animal วันนี้เรียนกับ Animal เป็นยังไง จำคำศัพท์ได้ไหม ได้ สนุกไหม ถ้าตั้งใจเรียนก็จะสนุกวันนี้ time up หมดเวลา ต้องกล่าวคำว่า goodbye ค่ะ